สวัสดีค่ะ KK กาญจนา 789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ วันนี้ KK พาเพื่อนๆมารับประทานนะคะ ต้มเล้งนะคะ มา รับประทานต้มเล้งกับ ผักกาดเขียวนะคะเพื่อนๆ วิธีการต้มเล้งนะคะ หรือว่าต้มกระดูกหมูนะคะ KK ก็อันนี้เป็นกระดูกหมูชิ้นใหญ่นะคะ เราเรียกว่าเล้งนะคะเพื่อนๆต้มเล้งนะคะ อร่อยอร่อย ก็คือเราก็ต้องต้มน้ำร้อนให้เดือดนะคะในหม้อ จากนั้นเราก็นะคะ นำกระดูกหมูที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปใส่ในหม้อนะคะ แล้วก็ตุ๋นนะคะ ปิดฝานะคะ พอ น้ำเดือดเราก็เปิดฝานะคะต้มทิ้งไว้นะคะไม่นานนะคะ เพราะว่า เปื่อยง่ายนะคะ เนื้อเขาจะเปื่อยง่ายนะคะ ของเล้งกระดูกหมูเป็นกระดูกหมูชิ้นใหญ่ ซึ่ง เคเคก็ให้นะคะคนพ่อค้าขายหมูนะคะ สับมาเสร็จสับเรียบร้อย เราไม่ต้องใส่อะไรมากเคเคก็ใส่ขนอนะคะ1ชิ้นนะคะเพื่อนๆผัก เคเคก็ใส่ หัวไชเท้านะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็นหัวไชเท้านะคะ แล้วก็ผักกาดเขียวนะคะผักกาดเขียวเคเคก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ใส่ทั้งหัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ นำมารับประทานโชว์ให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ เพื่อนๆเล้งนะคะเล้งกระดูกหมูนะคะ ต้มเล้งต้มเล้งนะคะ ก็คือกระดูกหมูนะคะ ชิ้นโตๆเคเคก็จะเน้นนะคะ แต่ เนื้อแดงๆนะคะ ไม่รับประทานเนื้อขาวๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว เราลองมาดูนะคะว่าเป็นอย่างไรเคเคก็น่าจะ ตักน้ำนะคะ ราดลงไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เป็นการพักน้ำความร้อนเป็นการพักความร้อน เพราะว่าถ้าเรารับประทานนะคะ ร้อนๆเดี๋ยว ปากก็จะพองได้นะคะเพื่อนๆอันตรายนะคะ ก็ เพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะคะเนี่ยอร่อยอร่อยนะคะ มารับประทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ น้ำมันก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่า เขาอาจจะมีน้ำมันเล็กน้อยนะคะเพื่อนน้ำมันมีไม่เยอะนะคะ รสชาติก็กลมๆนะคะ ไม่จืดแล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ต้มเล้งเราก็ไม่ได้ทานบ่อยๆค่ะเพื่อนๆเพราะว่าทานเพื่อให้มีโปรตีนนะคะ ไขมันสัตว์บ้างนะคะเพื่อนๆรสชาติอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเคเคก็ต้ม ธรรมดานะคะต้มธรรมดาธรรมดา มีร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเคเคก็นะก็จะรับประทานจากข้างในนี้เลยนะคะเพื่อนๆรสชาตินะคะอร่อยไหนนะคะเราลองนะคะ เพื่อนๆมารับประทานด้วยกันนะคะเล้งหม้อหุงข้าว ต้มในหม้อหุงข้าวนะคะเพราะเคเคมาอยู่ ห้องเช่า เพื่อนๆแซ่บเลยแซ่บเลยนะคะแซ่บนัวเลยนะคะเพื่อนๆแซ่บนัว เดี๋ยวค่อยรับประทานให้เพื่อนๆชมนะคะ เราไปรับประทานในพรีเมียร์ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆเล้งหม้อนี้นะคะมีมูลค่านะคะวัตถุดิบนะคะ กระดูกหมูแค่100 บาทเท่านั้นแล้วก็ ผักกาดเขียวนี่ก็ประมาณ20 บาทนะคะแล้วก็ หัวไชเท้าก็ เฉลี่ย20 บาทเหมือนกันนะคะเพื่อนๆสังเกตดูเล้งนะคะเพื่อนๆก็จะมี ไขมันเล็กน้อยเองนะคะมีเอ็นนะคะข้อต่อกระดูกแล้วก็ มีเนื้อแดงนะคะเล็กน้อยแล้วก็เนื้อขาวไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆก็จะเน้นผักนะคะนี่ไงคะเนื้อแดงนะคะน่ารับประทานเพื่อนๆก็จะมีผักนะคะ น้ำต้มเล้งมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเคเคก็ทำความสะอาดเรียบร้อยไม่ล้างเยอะนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยววิตามิน A นะคะวิตามิน A ของเนื้อสัตว์นะคะจะอยู่ในกระดูกนะคะ เคเค ช่วงนี้ต้องการวิตามิน A จากเนื้อสัตว์นะคะเพื่อนๆเพราะว่าในกระดูก ของ หมูนี้นะคะหรือว่าพวกเครื่องในนะคะ ของหมูจะมีวิตามิน A เยอะนะคะจะอุดมไปด้วยวิตามิน A นะคะเพราะฉะนั้นการต้มเล้งนะคะหรือต้มกระดูกหมูนี่ จะช่วยให้เราได้รับวิตามิน A จาก เนื้อสัตว์นะคะเยอะนะคะจากหมูเยอะเพราะว่าตอนนี้เคเคต้องการวิตามิน A นะคะเนื่องจากว่าสายตาไม่ค่อยดีนะคะสายตามีอาการพร่ามัวแล้วก็ อาจจะมีอาการสั้นนะคะเล็กน้อยนะคะแล้วก็มี สายตายาวนะคะเพื่อนๆเพราะอายุมากแล้วนะคะ ขาดอย่างหนึ่งนะคะเคเคอยากได้ถั่วลิสงต้มนะคะวันนี้ก็ไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่าเล้งสุกแล้วนะคะเดี๋ยว โอกาสหน้านะคะจะ ใช้ถั่วลิสงต้มนะคะเป็น สไตล์กวางตุ้งนะคะเป็นการต้มเล้งกวางตุ้งนะคะแบบกวางตุ้งอันนี้เราต้มเล้งแบบไทยๆธรรมดานะคะเพราะว่า พ่อเคเคก็มีเชื้อสายกวางตุ้งนะคะเขาจะใส่เม็ดถั่วลิสงนะคะโดยที่ไม่ต้องล้างไม่ต้องเอา โดยที่ล้างแล้วก็ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะแล้วก็ต้มลงไปนะคะเป็นยานะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ อาจจะเคเคอาจจะซื้อนะคะยาจีนนะคะมาใส่ อ๋อเคเคต้องเดินทางไปตลาดนะคะในตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็ไปซื้อเดี๋ยววันอังคารหน้าจะไปต้มที่บ้านแล้วกันนะคะเพื่อนต้มเล้ง ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะแล้วก็ จะใส่นะคะถั่วลิสงนะ เป็นสไตล์ต้มแบบกวางตุ้งนะคะแล้วก็ จะต้องใส่ พริกไทยด้วยนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้นะคะก็เป็นการต้มเล้งแบบรวบรัดตัดตอนค่ะเพราะว่าเกรงว่านะคะกระดูกหมูจะ เน่านะคะเพื่อนๆนะคะนี่อร่อยอร่อยเพื่อนๆประโยชน์ของผักนะคะที่เราจะต้องรับประทานไปด้วยคือผักใบเขียวนะคะก็จะมีสารคลอโรฟิลนะคะแล้วก็ ใน หัวไชเท้าก็จะ มีประโยชน์นะคะมากมายนะคะผัก ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆน่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่กำลังร้อนๆอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะสังเกตดูควันนะคะมีควันขึ้น เพื่อนๆกำลังร้อนอยู่นะคะเคเคก็จะต้องรับประทานอาหารที่ร้อนๆนะคะร้อนจัดๆช่วงนี้เพื่อนๆจะช่วยให้ นะคะเพื่อนๆ นะคะ ร้อนๆอยู่นะคะนี่ร้อนจัดเลยนะคะเพราะว่าตะกี้เราต้มเล้งเราต้มนานนะคะเพื่อนๆ พอดี คนขายเขาก็สับมาให้แล้วนะคะเพื่อนๆ นะเดี๋ยวเคเคจะออกไปดักซื้อ ไอ้เขาเรียกว่าไส้หมูกับ หนังหมูจะ เอามาไว้ทำลาบหมูค่ะเพื่อนชอบรับประทานลาบหมูนะคะไม่ทราบอย่างไรนะเพื่อน หรืออาจจะมาทำข้าวต้มนะคะข้าวต้มหนังหมูแล้วก็ไส้หมู <coughs> เพื่อนๆหิวกันหรือเปล่านะคะหิวกันหรือยังนะคะเพื่อนๆจ้ะก็ เดี๋ยวมา รับประทานนะคะกับเคเคได้นะคะเดี๋ยวก็จะ นั่งรับทานด้วยกันนะคะก็เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ KK กาญจนา789 Channel ด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ต้มเล้งมาฝากเพื่อนๆนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการรับชม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ